ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาของเรา ผมอยากจะบอกจริงๆ คลิปนี้ควรจะลงนานแล้ว ตั้งแต่ประมาณเกือบสามสัปดาห์ได้ แต่ผมไม่มีเวลาว่างเลย เลยกลายเป็นว่าคลิปก็เพิ่งลงตอนนี้ ขอโทษครับ Saintsworn เป็นสัตย์สาบานที่ทำให้คุณสามารถใช้งาน Saint Blade ซึ่งจะเป็นดาบที่มี critical คล้ายกับ Hero Blade แต่จะมี status ที่ต่างจาก Hero Blade และได้รับสกิลประจำดาบเพิ่มมา หรือถ้าพูดง่ายๆอีกแบบก็คือ Saint Blade ก็คือ Hero Blade เวอร์ชันอัปเกรด และผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า Oath นี้จะเป็น Oath ที่ใช้เวลาทำนานมากๆครับ เพราะสถานที่แต่ละที่นั้นอยู่ห่างไกลกันมากๆ และการพัฒนาที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง อีกทั้งตอนที่ผมทำ Oath นี้ยังเป็นตอนก่อนที่จะมีการอัปเกรด Echo อย่าง Multifaceted และ Elementalist ซึ่งทำให้การทำ Oath นี้ใช้เวลานานยิ่งขึ้นไปอีก วิธีการทำ Oath Saintsworn จะมีดังนี้ อย่างแรกเลยคือเราต้องมี stat เวทมนต์อย่างน้อย ยี่สิบ เพื่อพูดคุยกับเสา Obelisk ตามแต่ละประเภท โดยเสา Obelisk จะมีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกัน คือ Obelisk ไฟเจส Obelisk ลม ทรินิตี้กาลวาด Obelisk น้ำแข็งฟาว Obelisk สายฟ้าเทซ่า และ Obelisk ความมืดอูเล็กเฟลแฮน ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ point ทั้งหมด หนึ่งร้อย แต้มเป็นอย่างต่ำในการทำ Oath นี้ หลังจากที่มีค่า stat พร้อมแล้ว เราก็ต้องไปตามหาเสาทั้ง ห้า โดยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะไปเสาไหนก่อนหรือหลัง ที่ที่ไปง่ายคือสายฟ้า ความมืด ลม ส่วนไฟจะดูงงนิดๆ และน้ำแข็งจะยากที่สุดหากไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน สำหรับผมจะเลือกจากการไปที่เสาความมืด ไปไฟ สายฟ้า ลม และน้ำแข็ง เพราะเป็นทางที่ใกล้ที่สุดหลังจากใช้ชายออเดอร์ ทีแรก Obelisk แห่งความมืด อูเล็กเฟลแฮน อยู่บริเวณมูนอารีตามในคลิปเลย ครั้งหนึ่งข้าได้เคยยืนอยู่เคียงข้างกับเหล่าวีรชนกลุ่มห้าคน แต่ความภักดีมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เปราะบาง การทรยศมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เสมือนตอนกลางคืน ที่ที่สอง Obelisk ไฟเจส อยู่บนเกาะไมเนอร์แลนดิ้งบริเวณซาลาเมตซับมิตตามในคลิปเลย ข้าได้เคยเห็นมาก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเปลวเพลิงนั้นแผดเผาแรงจนเกินไป มันไม่เหลืออะไรทิ้งเอาไว้นอกจากการทำลายล้าง หากเจ้าเลือกเส้นทางนี้จงจำเอาไว้ว่าเจ้าจะไม่มีวันได้เป็นเหมือนเก่า เปลวเพลิงก็เปรียบเสมือนเป็นทั้งของขวัญและคำสาป และมันจะทำให้เจ้าได้เห็นว่าแท้จริงแล้วตัวเจ้านั้นเป็นอย่างไร ที่ที่สาม โอเบลิกสายฟ้าเทซ่าอยู่ที่โบทแมนวอชบริเวณถ้ำหลังเกาะตามในคลิปเลย Thunder Call ฮะ เจ้าต้องการพลังนั้นงั้นเหรอ แม้ว่ามันจะมาพร้อมกับความตื่นเต้นที่น่าลิ้มลอง แต่จงจำเอาไว้ว่า Thunder Call ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะควบคุมมันได้ง่ายๆ แม้ว่าเจ้าจะพยายามอย่างหนักก็ตาม ที่ที่สี่ โอเบลิกลม ทรินิตี้กาลวาดที่เกาะเอลิเซีย บริเวณการ์เด้นเลสวา ตามในคลิปเลยเจ้าจะต้องตัดสินใจจะผู้แสวงหา จะปล่อยให้สายลมพัดพาเจ้าไป หรือจะต่อต้านกับแรงของมัน นี่เป็นเส้นทางเฉพาะผู้ที่เข้าใจในสายลมอย่างแท้จริงก็เท่านั้นที่กล้าจะเดิน และที่สุดท้ายโอเบลิกน้ำแข็งเฟลที่นี่เป็นที่ต้องระวังที่สุด เพราะหากพลาดไปแตะน้ำแข็งก็จะลงเดฟทันที ที่นี่จะอยู่ที่ชั้นสองของ Cliff of the Unbroken บนเกาะมินิไทซ่าตามในคลิปเลยอ่า ผู้แสวงหาความรู้ หรือบางทีอาจจะเป็นเพียงคนโง่ที่หาเพียงแค่ก้อนน้ำแข็งไปวันๆ เฟลพวกเขาเรียกฉันว่าอย่างนั้น ผู้ที่มองเห็นรูปแบบและเข้าใจวิธีของโลกยิ่งกว่าใครๆ เมื่อเราพูดคุยกับเสาโอเบลิกครบทั้งห้าเสา เราก็จะได้รับสัตย์สาบาน Saintsworn มาเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนั้นเราจะต้องทำการพัฒนา Oath โดยการสำเร็จ World Event ทั้งหมดสองครั้ง เมื่อสำเร็จ World Event ครั้งแรกก็จะได้รับ Challenge Ether Porcelain Hero Assist Saint Negation มา และเมื่อสำเร็จ World Event ครั้งที่สอง จะทำให้เราได้รับ Challenge Saint Synergy และ Saint Overload มา สัตย์สาบาน Saintsworn เมื่อได้รับมาแล้วจะทำให้เราได้รับ สอง Combat Mantra Slot สอง Support Mantra Slot หนึ่ง Wild Card Mantra Slot และเราจะสามารถกด L เพื่อเปลี่ยนอาวุธที่เราใช้อยู่ให้กลายเป็น Saint Blade ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ Saintsworn อาวุธนี้จะมี status ดังนี้ และเมื่อเราถือ Saint Blade เราก็จะสามารถใช้สกิลของ Oath นี้ได้ Blade of Saint เป็นสกิลเดียวที่มีอยู่ของ Saintsworn และสกิลนี้จะแตกต่างไปตามธาตุของ Saint Blade ที่เราใช้อยู่ เริ่มต้นที่ธาตุไฟ เมื่อใช้งานจะพุ่งขึ้นไปบนอากาศและใช้ดาบฟาดลงมา ทำให้ผู้ที่โดนล้มลง พร้อมกับโดนเผาหรือโดนลาวาธาตุน้ำแข็งปล่อยคลื่นดาบรูปเสี้ยวจันทร์ออกไปสามที จากนั้นจึงแทงผู้ที่โดนกระเด็นไปข้างหลัง ธาตุมืดปล่อยพลังแห่งความมืดในแนวนอนไปข้างหน้าพร้อมดึงคนที่โดนให้ไปด้วยกัน และยกขึ้นที่สุดทาง ธาตุสายฟ้าฟันดาบและทำให้สายฟ้าฟาดลงมา และธาตุลมทำการหมุนตัวเป็นเลโก้ดินจาโกเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับลม คนที่โดนจะนับว่าถูกอัปเปอร์คัต ส่วนวิธีที่จะเปลี่ยนธาตุของ Saint Blade ได้คือการใช้งาน critical ซึ่ง critical ของ Saint Blade มันก็คือ critical ของ Hero Blade ตามธาตุของ Saint Blade ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยการเปลี่ยนธาตุของดาบนั้นจะมีระดับขั้นตามนี้ ไฟไปน้ำแข็ง น้ำแข็งไปมืด ความมืดไปสายฟ้า สายฟ้าไปลม และลมไปไฟ วนไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า Oath นี้มีสกิลเพียงสกิลเดียวเท่านั้น เพราะงั้นต่อจากนี้ผมจะพูดถึง passive ของ Oath นี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ Ether Porcelain ทุกสกิลธาตุของเราที่มีเลเวลต่ำกว่า ห้า จะมีเลเวลสูงขึ้นหนึ่งเลเวล และ mantra ของเราจะแปลงเป็นธาตุของ Saint Blade ที่เราใช้อยู่ Hero Assist passive นี้จะเรียกวีรชนในอดีตมาช่วยเราในการต่อสู้ ขึ้นอยู่กับธาตุของ Saint Blade ที่เราใช้อยู่ และจะทำงานเพียงครั้งเดียวต่อธาตุ เราจะต้องวนธาตุเพื่อให้ใช้งานมันได้อีกครั้ง Hero Assist Jade ธาตุไฟ ถีบใส่ศัตรูเพื่อเรียกวีรชนแห่งเปลวเพลิงออกมาปล่อยบ่อลาวาสามอันตามทางที่ถีบ Hero Assist เฟลธาตุน้ำแข็ง เมื่อใช้สกิลธาตุน้ำแข็งหรือ Saint Blade ธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรู วีรชนแห่งน้ำแข็งจะออกมายิงน้ำแข็งจำนวนมากใส่ศัตรู Hero Assist อูเล็กเฟลแฮนธาตุมืด เมื่อปัดป้องการโจมตีจะเรียกวีรชนแห่งความมืดออกมาทำความเสียหาย Hero Assist เทซ่าธาตุสายฟ้า ในการปล่อยสกิลครั้งแรกจะเรียกวีรชนแห่งสายฟ้าออกมาเสริมสกิลนั้น Hero Assist Trinity กาลิวาธาตุลม และจะที่อัปเปอร์คัตทำลายการป้องกันของศัตรูด้วยสกิลธาตุหรือรับความเสียหายขณะที่ร่ายเวทจะเรียกวีรชนแห่งน้ำแข็งออกมาปล่อยพายุหมุนลูกเล็กๆใส่ศัตรูพร้อมทั้งทำให้หายใจไม่ออกและกระเด็นออกไป ต่อมา Saint Negation หนึ่งครั้งต่อการวนธาตุจะกันการโจมตีที่ตรงกับธาตุนั้น Saint Synergy ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากค่า stat เวทสูงสุดจะนำไปช่วยเสริมค่าของเวทอื่นๆ และ talent สุดท้าย Saint Overload การวนธาตุเต็มๆสเกลของธาตุจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และการ Modify จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่าวีรชนแห่งดาบอาจจะล่มสลายไปแล้วตั้งแต่อดีตกาล แต่การที่พวกเขาหยิบดาบขึ้นมา คบเพลิงก็ถูกถือขึ้นอีกครั้ง